สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับผมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ตามสัญญาเลยครับ ที่ผมเคยบอกว่าสิหาแนวปวดแข้ว ผู้ใดปวดแข้วนอนก็บ่หลับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลับครับผม สมุนไพรชนิดนี้ช่วยปวดฟันได้อย่างดีเนาะครับเนาะ และนอกจากช่วยปวดฟันแล้ว ยางมันยังฆ่าแมลงได้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นอกเหนือจากนั้นเปลือกของมันยังไปต้มน้ำดื่ม แก้ประจำเดือนสตรีมาไม่ปกติด้วยครับ และยิ่งหนักไปกว่านั้นครับผม ใส่เปลือกมันหั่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 นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับผม ไปตากแดดให้แห้งครับผม เปลือกฝอยมันนั่นแหละครับผม ถากเอาเปลือกมันนะ ไปหั่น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 ตากแดด แล้วเอามามวนเป็นยาดูดแก้ริดสีดวงจมูกได้อย่างดีครับ แต่สูตรต้นตำรับตั้งแต่โบราณโบราณของเรามาคือ ปวดแข้วครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้รำมะนาดครับผม หรือมีอีกวิธีหนึ่งครับผม เอาเม็ดมันไปอมบ้วนปาก ช่วยแก้ปวดฟันครับผม แก้รำมะนาดครับ เอาเม็ด แล้วก็เอากิ่งมันห้าหกกิ่งไปต้มผสมกับเกลือแล้วอมกลั้วปาก ม้วนปาก บ้วนปากทุกเช้าทุกเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง 3 มื้อหายขาดครับผม แต่เฮาบ่เรียนครับสูตรนี้ เฮาเป็นเด็กดื้อครับผม เราเป็นเด็กดื้อ เราเรียนรัดครับผม เฮาเรียนรัดครับผมพ่อแม่พี่น้อง เราจะใช้ต้นไปเผาไฟครับผม แล้วเอามาแหย่ครับผม จะแหย่ไง จะทำไง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรชนิดนั้นคืออะไรครับ ผมไปลักหักของเขามาข้างทางครับ เพราะว่าเจ้านี่หายากครับผม ต้นข่อยนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เม็ดมันจะเป็นสีเหลืองเด้อครับเด้อ เม็ดมันจะเป็นสีเหลืองครับ ใช้เมล็ดมันครับ ต้มอมบ้วนปาก หายปวดพ่อแม่พี่น้อง แล้วนอกจากนั้นนะครับผม สรรพคุณของมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมเผาไฟไป ผมสิไล่มนต์ให้ฟังครับว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง และวิธีทำทำยังไงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะปวดแข้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมขอไปหั่นต้นข่อยจักคราวก่อน หั่นเอามาห้าหกกิ่งก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง หั่นเอามาได้ให้ห้าหกกิ่งก่อนครับ เดี๋ยวจะเผาไฟ ผมก่อไฟไว้แล้วในเตาครับ นั่นเห็นบ่ เตาอยู่ข้างหลังผม ผมก่อไฟไว้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง จะทำยังไงครับผม สูตรนี้เคยมีคนเอาลงไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าผมก็ลงอีกได้ครับผม เพราะเตือนความจำของพ่อแม่พี่น้อง กลัวพ่อแม่พี่น้องจะลืมครับผม ส่วนรากของมันนะครับ ก็เอาไปต้มกินแก้กงแก้เกาได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีเฮ็ดวิธีทำจะทำอย่างไรกับกิ่งข่อยครับผม เออ พ่อแม่พี่น้อง พอเขาตัดมาได้จังซี่แล้วครับผม ดังไฟให้ลุกครับ แหย่ใส่ไฟไปเลยครับ เอากิ่งมันแหย่ใส่เลยครับ ตัดมาให้ได้ประมาณส่ำนี้นะ กิ่งนะครับ อันนี้ผมถากแล้วครับผม อันนี้ผมถากเอาเปลือกมันครับ เปลือกมันถากๆ แล้วหั่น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 ครับผม เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับผม ซอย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  ยำให้เหมือนกัญชาครับ นั่นแหละ ยำให้เหมือนเป็นแบบนั้นแหละครับผม แล้วก็ไปม้วนสูบแก้ริดสีดวงจมูกอย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เฮาแหย่ไปก่อนครับ แหย่ไปก่อน แหย่ก่อนครับ แหย่ก่อน แหย่ไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง แหย่ไปเลยครับ แหย่ไป วิธีทำยังไง ถ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขาสิเฮ็ดจั่งใดกันครับผม นี่ก็ใบมันครับ ใบมันครับ ใบข่อยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวขีดไฟให้มันดีๆ ก่อนครับ บ่มีขากล้องมันก็ส่ายไปส่ายมาครับ อดทน อดสาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม เดี๋ยวถ่ามันพดจักหน่อยก่อนครับ ครับ ถ่ามันพดก่อน ฟันไม่ผุครับผม นี่แหละครับ แก้รำมะนาดครับ แข็งแรง ฟันแข็งแรงดีครับ นี่แหละ ตัดกิ่งห้าหกกิ่งจั่งซี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง หรือตัดเป็นท่อนน้อยๆ ครับผม สักนิ้วสองนิ้วนะครับ ไปต้ม มีวิธีอีกหนึ่งครับ คือต้มใส่เกลือนะ ต้มใส่เกลือใส่น้ำ 2 ลิตรครับ เคี่ยวจนให้น้ำมันเหลือแค่ครึ่งเดียว เคี่ยวให้น้ำมันเหลือลิตรเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยเอามาอมบ้วนปาก ยามเช้ากับยามแลงนะครับ อมไว้สัก 10 นาที บ้วนปากเช้าเย็นครับพ่อแม่พี่น้อง แค่นั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง และข่อยเนี่ยครับผม พ่อแม่พี่น้องน้อยคนที่สิฮู้ครับว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีเลยครับผม แล้วก็เม็ดมันก็ใส่ต้ม อมบ้วนปากครับผม ครับ แก้รำมะนาด เฮ็ดให้ฮากฟันเฮาแข็งแรงครับผม เปลือกมันก็เอามาหั่นตากแดดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เปลือกมันครับ เอามาหั่นตากแดด ม้วนเป็นยาสูบครับผม ดับพิษในร่างกาย ไล่สารพิษออกจากตับเฮาได้อย่างดีครับ ม้วนเป็นยาสูบแก้ริดสีดวงเด้อ เปลือกมันครับ หั่นๆๆ ครับผม หรือเอาอีกอย่างหนึ่งครับ แก้ท้องบิดท้องร่วงท้องเสียนี่ ใส่กิ่งข่อยนี่แหละมาปิ้งไฟครับ ปิ้ง แล้วก็มาสับเป็นท่อนสั้นๆ ครับ ท่อนสั้นๆ ครับผม พ่อแม่พี่น้อง สับเป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็ชงเป็นน้ำดื่ม ชงดื่มเช้าเย็น เป็นยาระบายอ่อนๆ นะครับเนาะ สำหรับแม่ญิงที่ปวดประจำเดือนครับพ่อแม่พี่น้อง ปวดประจำเดือน ปวดจนจักสิเฮ็ดจั่งใดครับ ก็ใส่ใบข่อยนี่แหละครับผม ใบมันนี่แหละครับ เนี่ยใบมันครับพ่อแม่พี่น้อง ใบมันเด้อ ใช้ใบมันครับ มาตากแดดให้แห้ง แล้วก็ชงเป็นน้ำดื่มครับ ชงเป็นดื่มเป็นชาเช้ากับเย็นครับผม เช้าแก้วเย็นแก้วครับ แก้ประจำเดือนอย่างดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับ แล้วยางของข่อยนี่นะครับผม ต้นของมันนี่นะ กิ่งของมันนี่แหละ ต้นมันนี่แหละครับผม ย่อยน้ำนมได้ดีครับผม สำหรับสตรีที่คลอดบุตรใหม่ครับ แล้วก็ยางมันนี่ใส่เป็นฆ่าเชื้อที่พุดๆๆ อยู่นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ แก้ได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง บัดตานี้ครับผม พอเฮาขางไฟครับ นี่พ่อแม่พี่น้องสังเกตบ่ ยามเฮาขางไฟแล้วปุ๊บ มันสิพดครับ เดี๋ยวหาถ่ายมันพดจักหน่อยก่อน นี่ครับ ขางไฟโดนๆ ก่อน เนี่ยครับ เนี่ย พอมันพดปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยครับผม พดแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยพดแล้ว เฮาก็เอาคัตเตอร์บัดมาอันนึงครับผม เฮาจิ้มเลย สำหรับคนที่ปวดแข้วเป็นแมงนะเนี่ย จิ้มเลยครับนี่ จิ้มเลยครับนี่ จิ้ม จิ้ม พอมันพดออกมา เฮาจิ้มเลย ซับเลย เอาสำลีซับไปเลยครับ ซับ ซับ ซับไว้ครับนี่ ซับไว้ ซับจนเริ่มเปียกหลายแล้ว เห็นบ่ พี่น้อง เนี่ย ตัวใดพดมาเฮาก็ซับครับผม นี่ ตัวใดพดมาเฮาก็ซับครับ พอมันพดนี่เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง พดปุ๊บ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 อยู่เนี่ย พอพดเฮาก็ซับครับ ซับจนเปียกหมดครับ เนี่ย เห็นบ่ พอซับแล้วมันก็แห้ง พดใหม่เฮาก็ซับไปอีก ซับจนเปียกหมดครับ พ่อแม่พี่น้อง ซับให้เปียกเลยเด้อครับ เนี่ย เห็นบ่ เปียกหมดแล้ว เห็นบ่ นี่นะ เปียกแล้ว เปียกหมดแล้ว พอพดอีกแล้วเฮาก็ซับครับ ซับให้เปียก นี่ พอเราเปียกหมดแล้ว ทีนี้พ่อแม่พี่น้องมาฟังเด้อครับผม ผมสิอธิบายให้ฟังครับ ฟังชัดๆ ดูตัวอย่างดีๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับ นี่แหละ เอากิ่งข่อยนะครับผม ปึ๊บ พอเฮาซับได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮาเอาคัตเตอร์บัดซับหม่องกิ่งมันครับ ที่เฮาเผาไฟแล้วมันเดือดนั่นแหละครับผม บัดนี้หม่องใดที่เป็นแมงครับผม หม่องใดที่มันเป็นแมง หม่องใดที่มันเป็นฮู เอาตัวนี้แหละครับ ที่เฮาซับมานี่แหละ ถ่ามันเย็นก่อนเด้อครับ มันร้อนๆ อยู่ครับ พอมันเย็นปุ๊บเฮาอัดเข้าไปเลย แหย่เข้าไปให้ฮอดนะครับ แหย่เข้าไปให้ฮอดหม่องเป็นแมงนะพ่อแม่พี่น้อง แหย่เข้าไปให้ถึงตรงโคนรากฟันเลยนะ ที่มันเป็นแมงครับ บ่ต้องย้านเจ็บครับ แหย่เข้าไปก่อนครับผม เอาให้ถึงนะ แล้วก็กัดไว้ครับ แหย่เข้าไปแล้วก็กัดไว้ กัดไว้สัก 10 นาทีครับพ่อแม่พี่น้อง หายปวดตลอดกาลพ่อแม่พี่น้อง เชื่อบ่ หายปวดเลยครับผม จากคนที่ปวดจนบวมครับ ปวดจั่งใดก็เฮ็ดบ่หาย จั่งใดกินยาก็แล้ว อิหยังก็แล้วครับ นอกจากถอนอย่างเดียวครับ ลางคนสิถอนก็ย้านบ่มีแข้วยำเข้าครับผม นี่แหละครับ แหย่เข้าไปเลยครับ แหย่เข้าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ สรรพคุณของมันเหลือหลายครับผม นอกจากรากรักษาโรคเกาต์ได้แล้วครับผม แต่เกาต์นี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าจะรักษาหายหรือเปล่าครับผม มันก็บ่ค่อยปานใด แต่ที่สรรพคุณของมันจริงๆ แล้วคือรักษาฟันผุ ฟันปวดนั่นเอง ปวดฟัน แก้ปวดฟันได้อย่างดีครับ ข่อยเขาเกิดมาเพื่อรักษาแก้อาการปวดฟันโดยตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ส่วนใบมันนะครับ เอาไปตากแดดแห้งๆ หั่นๆๆ ชงเป็นชาดื่มของสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดท้อง ยามมาก็ปวดท้อง หั่นชงเช้าแก้วหนึ่ง เย็นแก้วหนึ่ง หายพ่อแม่พี่น้อง ประจำเดือนมา แม่ญิงของลางคนนี่ประจำเดือนมายามใดปวดท้องยามนั้นครับ จักเป็นอีหยังครับ นี่แหละครับ ใบของมันหั่นๆๆ ต้มกินครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ จำไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม สำหรับเปลือกใบข่อยเนาะครับเอาไปตากแดดครับผมพอตากแดดแห้งแล้วเอามาหั่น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  หั่นก็จังให้มันเป็นได้ก็จังม้วนยาสูบเฮาเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอามาม้วนกับใบตองแห้งเปลือกกล้วยนะใบตองกล้วยครับผม สูบครับผมให้ฟันออกเอาไปอัดเข้าในดังหลายๆเด้อครับ หรือสูบแล้วก็หายใจออกทางดังแล้วก็เอามือปิดไว้ครับจากข้าวหนึ่งขันไผ่ทนเลยนะ รักษาริดสีดวงจมูกเป็นอย่างดีเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับมันครับผมสูตรของมันนะครับผมและนอกจากนั้นกิ่งของมันนะครับนะ นอกจากนั้นกิ่งของมันเนี่ย นอกจากวิธียัดอย่างนี้แล้วยังมีอีกวิธีหนึ่งครับผมแก้ลำนาทำให้เหงือกฟันแข็งแรงแก้เหงือกบวมเหงือกอีหยังก็แล้วแต่เหงือกอักเสบก็แล้วแต่ครับผมใส่กิ่งสั่นประมาณนี้ครับผมนี่สั่นประมาณเดี๋ยวโป้ห่อแล้วสัก5-6กิ่งครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาไปต้มครับ ต้มใส่เกลือใส่ไปเลยสักช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะห่อเลยแหละครับผม ใส่ไปช้อนหนึ่งครับผม แล้วก็ต้มเคี่ยวน้ำสัก2 ลิตรครับผม5-6กิ่งนี่ใส่น้ำสัก2 ลิตรแล้วก็เคี่ยวน้ำจนให้น้ำเหลือครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องให้เหลือแค่ครึ่งหนึ่งพอนะน้ำเหลือครึ่งหนึ่งนะจำไว้ให้ดีนะให้เหลือครึ่งหนึ่งให้ได้นะ พอมันเหลือน้ำแค่ครึ่งหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องก็เอาน้ำมาอมครับ อมเลยปุ๊บ10 นาที อย่าเกินนะอมลงไป อมไป10 นาทีครับตอนเช้า แล้วก็กุ๊ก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 บ้วนถิ่มครับพ่อแม่พี่น้องบ้วนถิ่มปุ๊บ มันแก้โรคละมนาดแก้โรคปวดฟันแก้อย่างเดียวหลายๆอย่างเกี่ยวกับฟันเฮาเกี่ยวกับเงือกกับบวมเหงือกเฮานี่แหละ ตอนเย็นปุ๊บมาปุ๊บ เฮาก็ไปตักตัวนั้นล่ะมาอมต่อที่เฮาต้มไว้ครับมาอมต่อ รัวๆบ้วนถิ่มแค่นี้เองพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ด3 มื้อหายครับผมพ่อแม่พี่น้อง สูตรแต่สูตรต้นตำรับของมันเนี่ยคืออมนะครับอมบ้วนปากนะครับผม แต่ เราเด็กดื้อครับเลี่ยนรัดครับพ่อแม่พี่น้องเลี่ยนรัดสูตรนี้ก็ได้ผลดีขนาดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี้ก็ได้ผลดีดีครับเลี่ยนรัดใส่สำลีนี่แหละครับผม ต่อยหมองที่มันเป็นไอ้นี่แหละครับผมต่อย เดี๋ยวผมขีดข้างกลับหน้ากล้องครับพ่อแม่พี่น้องขีดข้างกลับหน้ากล้องขออนุญาตเลยครับนี่ต่อยเลยครับนี่ถึงเสียต่อยมาเลยนี่เห็นบนพดคักนี่พ่อแม่พี่น้อง ต่อยเลยครับนี่ ต่อยเลยนี่ แค่นี้เองครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อยมาเลยครับ พอต่อยปุ๊บเขาก็อัดเข้าไปเลยก็แค่นี้พ่อแม่พี่น้องหายปวด นี่คือเรื่องจริงครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าสิหายปวดย่ำไหนเอ้าก็แขวของเจ้า ผมมาบอกสูตรมาบอกเคล็ดลับดีๆเจ้าก็เฮ็ดนี่แหละครับ สุขภาพของเจ้าเด้อเจ้าเฮ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผมเอาสูตรผมมีหน้าที่หาสูตรหาเคล็ดลับมาให้พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็คิดว่า เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องได้อย่างดีผู้ใดถือใจก็แชร์ผมเนี่ยเด้อครับเด้อ1คอมเมนต์1กำลังใจ1กดติดตาม เป็นกำลังใจ ที่ดีที่สุดสำหรับผมที่จะไปหาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อขอให้โชคดีครับผม ช่องที่กินแล้วหาย ทำแล้วหาย ปฏิบัติแล้วหาย คือช่องบ่าวโอ๋ อินดี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ